04 705 ล่าง 05 กับ 65 เด่นเน้นไปที่ 05 6ค่ะ เอาพี่น้อง FC จำไว้ได้เขียนไว้ว่าของปูผาแดงอยู่ มาขออยู่คุ้มปูกุแทนนี่ได้504กับ705 05 65มาไปเบิ้งบานนี่หลวงพี่โต้งได้มาจากปูหนองโลก
ครับ สิคือกันบ่
จะคือกันบ่จะได้ตัวเดียวกันบ่ไปบาทนี้พี่น้องไป
ครับ ไปบาดนี้พี่น้องไป
เต็มเต็มเลยบ่
เตรียม
แต่บ่เห็นหน้าเพิ่นก็จำได้อยู่พ่อ
เห็นหน้าไว้รถต่อไปก็สิออกเรียนอยู่
บ่แม่นแนวที่ขายหน้ากัน
พ่อใหญ่แฮงคักตัวถือเลยจน
โอ้ยข่อยก็คือกันเธอเลอเธอเลอมา
คลิปจบ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ลืม
ขายหน้า
งับไป
เพิ่นว่าทำคลิปขายหน้าพระนี่ คือเอาหน้าพระออกนะครับ บ่ได้เอาออกมันบ่ได้เจตนาเด้อผมขอโทษ
โอ้ข่อยกับเธอเลอ เธอเลอเธอเลอมาเนาะบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกโอ้
เข้าวังดีสิ
อาจารย์ เออเป็นหยังล่ะ
โอ้ออกแท้บาดนี้
บักแดงบักแดง
ปาด
บักแดงกระแตกอยู่ไสล่ะในมันสิไปหาอมก่อน หาอมบักแดง กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
กราบนมัสการค่ะ
ครับ เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับ ครับผม
โอ้พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะมื้อนี้
จ้า
ครับ
ตัวนั้นขันน้ำมนต์ซื่อๆบ่แม่นตัวเลขแหม่
ขันน้ำมนต์
งวด
เราอยู่ไสบ่ครับพระอาจารย์มื้อนี้
บ่ว่าตัวเลข งวดนี้ ของกุฎแห่นี่ลูกจะขอนี่คือวันที่29
ครับ
29ลูกก็จะขอ แต่ว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นขอไปแล้วก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ครับ
แต่ดวงไผดวงมันพูดถึงว่าตัวเลข นี่ลูกไปขออยู่หนองโล่งมื้อนี้โยมเพิ่นม่นไปทางหนองโล่ง ของรัฐบาลวันที่1เมษายนนี่ล่ะ
ครับผม
ลูกไปขออยู่ทางหนองโล่งนั่นได้072
เอ้า
นี่ตัวเก่า
อ๋อหลวงพี่เขียนให้พร้อมนะครับ
แม่นได้ตัวเก่า
ปากกาใหญ่ๆนะตกใส่
072
ครับ
เอาติด07คือเก่าตัวละเนาะ
ตัวเดียวกัน
บ่มีปากกาเด้
ว่ามันนัดกันไว้บัด
เบิ่งดูเบิ่งดู
เอา
ว่าแม่นนัดกันบาดนี้
วันที่1เนาะ1เมษาเนาะ
072กับ075นี่
ปูได้073
เม ษาสพฤษีเนาะ
075
วะเออ
เด้อ
เอ๊ะ
เมยอรถเนาะ
072กับ07
มียอเลย
6 7
075คนใดมาแต่หนองลง072จ้า
วัด หนองโล
มาปักหัวกวมเด้อพี่น้อง
เลขตัวเก่าทั้งหมดเลยของงวดเมื่อกี้
ครับ
สิให้ตัดให้อยู่บ่
072ตัดแล้วอาจารย์ตัดเลยครับผม
ตัดเลยบ่
เที่ยวเดียวจบรถ บ้า072กับ075
แอกอา
กับ705
เป็นเลขตัวเก่าเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นเลขตัวเก่าว่ะเลขตัวเก่าของงวดเมื่อกี้
9กับ4หมุนบ่ครับหลวงพี่
ลืมละ หมุนให้น้ำเนี่ยเดี๋ยวสิว่าบ่หมุน
64งวดบางหนึ่งมันบ่ออกมันสิออกงวดนี้
แม่นบ่แน่ละงวดนี้
ว่าบ่สร้างว่าเนาะ
อันนี้อยู่หนองโล่งเด้อลูกไปขอให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะ ขอโยมทางหนองโล่งเพิ่น งวดเมื่อกี้เพิ่นก็พากันถูกอยู่ในเลขขันน้ำมนต์ที่ส่งไปให้เพิ่น แล้วงวดนี้เพิ่นเลยมนต์ไปขอ ให้พูดถึงว่านี่ตัวเลขนี่เป็นของวัดหนองโล่งแต่ว่าลูกเป็นคนไปขอให้เพิ่น
ครับผม ครับ
แต่ว่าวัดกุฎแห่นี่ลูกจะขอนี่คือวันที่29วันที่29ลูกก็จะขอ นี่คือตัวเลขหนองโล่ง บ่แม่นของวัดกุฎแห่เด้อตัวเลข
ครับ
แต่ว่าปูของปูเพิ่นขอนั่น ก็อยู่กุฎแห่เนี่ยแต่ว่าเป็นอีกตัวนึง แต่ว่านี่ลูกขออยู่หนองโล่งเห็น เอาขังคือจังไกลหน่อยบ่พ่อ
บ่เอาปานนั้นดอกครับ
บ่
ขังคือยังขังไปในย่างหลวงพี่ ใส่ย่างไว้โหลดคือไก่น้อยแหละ
พี่น้องเห็นจ้าๆบ่ เห็นชัดบ่
เห็นนานแล้วเต็มๆ
บ่แน่ที่วัดหนองโล่งมื้อนี้เพิ่นจังจะยกโบสถ์
ครับ
มื้อนี้ แต่น้องลงแต่ ได้มาตัวเดียวกับงวดที่ผ่านมาเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นแปลกอยู่ดิ
ได้เลขตัวเก่าตัวนี้
เลขตัวเก่าหมดเลย
วัดหนองโลง
02
วัดหนองลง
แม่น
หนองลงนี่บ่แม่นหนองโล่งนี่
หนองลงวัดหนองลง วัดหนองโลง
ศูนย์
มันจะตรงกันบ่ลูกจะเฮ็ดขันน้ำมนต์วันที่29 29ลูกก็จะเฮ็ด เพราะว่าลูกก็บ่ว่างมันมีแต่งาน มีแต่งาน มีแต่กิจนิมนต์น่ะมันบ่เลยบ่ว่าง
อาจารย์มักตัวใดจ้ะ มักพิเศษบ่
ไปถามว่ามักในใจนี่เอาง่ายๆว่าซื้อหยังก็ได้ให้เลขงวดนี้ให้มีเก้าแหม
โอ้
เลข
ห้วยก็สิ94ทอดแล้วนะอยู่นั้น
บ่รู้ว่าจะเก้าหยังล่ะแต่เก้ามาแน่นอนงวดนี้
<laughs> เพราะว่ามื้อนี้มันมี94ตัวเดียวได้ที่ติดเก้า
แม่น ที่ลูกมักอยู่นี่คือ94 93 96ที่ลูก มักส่วนตัวดินี่
ค่ะ
มักส่วนตัว
ถามว่ามักติ
แม่นถามมัก
แต่ว่าถ้ารอเบิ่ง <coughs> ขันน้ำมนต์ซะก่อนแม่นบ่จ้ะ
แม่น ครับ
อันนี้แม่นขันน้ำมนต์หรือนาง
นั่งเลขนั่งขอเอา เลขนั่งขอเอา
มันสิบ่ย้อนคือวังหนึ่งหันบ่สำหรับ
มันสอนความนี้น้อมไปงวดก่อนเนาะมันมาออก78วัง
แม่น
เอ
งวดเมื่อ้กี้นี่ก็ลักษณะนี้
ย จ้ะ
สองคือบ่ใส่เก้ากับน้ำสนอก
เออแม่น
สองคือบ่ใส่เก้าบ่
คือบ่มี
อันใดก่อนแม่
คือบ่มีสองไปใส่เก้านำแน่
บ่
2926คือเมื่อกี้นี่
โอ้อันนี้บ่แม่นเลขขันน้ำมนต์
ครับ
อันนี้บ่แม่นเลขขันน้ำมนต์
ก็ได้ถาม
โอ้
อันนี้บ่แม่นเลขขันน้ำมนต์ โอ้มัก94บ่แม่
เอาถามอาจารย์แล้วเด
เด้อ
โอ้ยมาเก้าเด้
้ อาจารย์ว่ามัก
แม่น
แสดงว่าเด่นเก้า
เลข
เลขลูกคิดว่ามีเก้างวดนี้
ค่ะ
ลูกคิดว่ามีเก้า
ก็เลยเฮ็ดจังสั้นเลยตีกรอบ
ว่านำบ่ปู่
นะครับผม
เลขงวดนี้ว่ามีเก้านำบ่
เก้าผมได้อยู่ได้69ครับผม
บ่
ครับผม
นั่น
เก้านะ
69 ตัวเดียว
โอ้เอา เขาอาจารย์ใดเขาผู้ใดก็ดีหมดเด้อ
ก็ดีหมดเนาะ
ครับมันก็แล้วแต่เนาะเราหาให้ญาติโยมเนาะให้อันนั้นไปเสี่ยงไปนะ
แม่นให้ญาติโยมเพิ่น แม่น แม่นให้ญาติโยมเพิ่น
เข้า
ได้